สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ The Friend Story ค่ะ
The Fan Story
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับ อี พี ที่ สาม แล้วสำหรับสุภาษิตไทยนะคะ
ใช่
วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดก็คือ มีสุภาษิตสำนวนไทยแบบนี้ด้วยเหรอ
แบบนี้ด้วย ใช่ นี่นะคือเราแบบมาดูสำหรับให้เราจะได้ยินบ่อยๆ อันนี้คือเราจะไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่
นานๆทีจะได้ยินนั่นเอง
ใช่
งั้นเริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
โอเค เริ่มน้องเอ๋ยกันเลย
ประโยคแรกนะคะ ไม่ใช่ประโยคสิสำนวนแรกนะคะ
สำนวนแรก
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่
อืม ได้ข่าวว่าทาง BeFriend เนี่ยก็ทำซีรี
ซีรีส์ซิทคอม
ส์ ซิทคอมเป็นเรื่องกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ด้วย งั้นเรามาดูความหมายกันดีกว่าว่ามันแปลว่าอะไร ความหมายของกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้นะคะ คือการทำอะไรสักเออทำอะไรสองอย่างพร้อมกัน หรือทำอะไรสักอย่างที่ไม่ครบไม่รอบคอบ มัวแต่คิดทางใดทางหนึ่ง ก็ถ้าคิดทางใดทางหนึ่งก็จะเสียอีกทางหนึ่งนั่นเอง
ใช่แล้ว ต่อไปขี้ก้นแหกให้เห็น
แล้วเราจะไปขี้ให้เด็กเห็นทำไม นั่นน่ะสิ เราจะไปขี้ให้เด็กเห็นทำไม แต่ความหมายของเขานั่นก็คือ การทำอะไรที่เป็นเรื่องไม่ดี เป็นเรื่องชั่วร้าย เลวทราม หรือทุจริต โดยไม่มีความละอายใจให้ผู้อื่นเห็นนั่นเอง
ใช่สรุปนี้เราต้องมิสแกรนด์
มิสแกรนใส่
ต่อไปนะคะขว้างงูไม่พ้นคอ
คือมีภาระหรือมีเรื่องเดือดร้อนทั้งที่ตนเองไม่ได้ทั้งที่ตนเองเกี่ยวข้องอยู่ แต่ไม่สามารถแก้ไขให้มันรอดไปได้นั่นเอง
ใช่ ต่อไปนะคะ อ่านผิดขออภัยเพราะว่ามันเออ
ง งงๆ มันเป็นคำที่เราไม่ค่อยได้เจออ่ะ
พูดยากใช่ โอเค เอาใหม่ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ
ก็คือคนที่รักเราจริงๆเนี่ยจะมีน้อยมาก แต่คนที่เกลียดเราหรือคนที่ชังเราเนี่ยมักจะเป็นส่วนมากในชีวิต ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เราก็ว่าเราเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ทำไมทำไม
เป็นคนเสียงน่ารัก
เป็นคนที่น่ารักขนาดนี้ทำไมถึงมีคนชังเราก็ไม่รู้อ่ะงง
มันเป็นว่าปกติ
เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะคะ
ใช่ ต่อไปคือฆ่าช้างเอางา
ก็คือการลงเอ่อการลงทุนแรงเพื่อทำลายของหรือสิ่งสำคัญอันใหญ่ๆอันโตๆเพียงเพื่ออยากได้สิ่งของชิ้นเล็กๆเท่านั้นไม่สมกับ ค่าของที่ถูกทำลายไปเลย ก็เหมือนกับว่าการที่เราไปตัดงาของช้างเนี่ยก็ทำให้ช้างไม่มีงา
ใช่ ทำให้ช้างตุย
ไม่ตุยหรอกมั้ง
ตุย
ตุยเลยเหรอ
เราต้องฆ่าช้างเพื่อจะเอางา
อ้าวเราไม่ได้ไปตัดงาเลยเหรอ
แล้วแบบช้างคะขอตัดงานหน่อย
ช้างช้างของงานหน่อย
ไม่ได้
คืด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 
มันบ่ได้
เป็นไปได้โอเคโอเค
ต่อไปตีงูให้กากิน
ก็คือการลงทุนแรงทำอะไรสักอย่างโดยไม่ได้เกิดประโยชน์ให้ผู้อื่นเลย
ต่อไปนะคะตีวัวกระทบคาด
ก็คือการเสแสร้งหรือแสร้งพูดเพื่อให้คนเพื่อให้กระทบกระเทือนไปถึงอีกฝ่าย ก็คือการแซะไปถึงคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ
ใช่
อย่าทำนะคะน้องเอ๋ย
อย่าทำนะคะพี่นิชา
โอเคค่ะพี่จะไม่ทำหยอกค่ะ
ต่อไปนะคะ ถี่ลอดตาช้างหางลอดตาเลน
ก็คือคนที่ทำอะไรดูเป็นว่าแบบรอบคอบถี่ถ้วนดีแล้วแต่ความจริงไม่รอบคอบเลยทำให้มีช่องว่างเกิดขึ้นค่ะ
ไปนิ้วด้วนได้แหวน
นิ้วด้วนได้แหวน
สิใสจังใจอ่ะ
นิ้วด้วนได้แหวน นิ้วด้วนได้แหวนนะคะคือการได้อะไรในสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์แก่ตนเองเลยหรือไม่มีโอกาสได้ใช้อยู่แล้วอะ
ก็คืออีกสำนวนหนึ่งก็คือเอ่มถ้าเราได้ยินบ่อยๆก็จะเป็น อะไรวะหัวล้านได้หวีใช่ไหม Okay.
อ๋อใช่เพราะว่าคนหัวล้านจะเอาหวีไปทำไม นั่นน่ะสิคนหัวล้านจะเอาหวีไปทำไม ต่อไปนะคะ
ปลูกเรือนค่อมตอ
ปลูกเรือนค่อมต่อค่อมต่อคือการทำอะไรที่เป็นการ ล้วงล้ำหรือก้าวก่ายทับสิทธิ์ของอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้หรือจะเอ่ยโดยจะรู้เอ้ยจะโดยรู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการก็ตามเนี่ยก็อาจเป็นความที่แบบเกิดความบากหมานได้ก็คือแบบสมมติว่าเอยไม่สะดวกใจจะเล่าเรื่องนี้แต่พี่ก็ยังเซาซีเอยถามเอยว่าแบบ เอยเล่าเหอะมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ไม่เล่า
เล่ามาอะไรอย่างนี้เป็นการเค้นเขาก็ทำให้อาจจะแบบว่าทะเลาะกันได้
ไม่เอา ใช่แล้วต่อไปคือปิดควันไฟไม่มี
เหตุควันไฟไม่มีก็คือการทำอะไรที่เป็นเรื่องอื้อฉาวหรือสิ่งที่ไม่ควรเผยแพร่แต่ว่าพยายามปิดไว้แต่ก็ปิดไม่สำเร็จอ่ะปิดไม่มิดอ่ะ
ใช่ก็คือถ้าเป็นอีกอันหนึ่งก็จะเป็น
อะไรนะช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็เหมือนแบบว่าช้างตายแล้วเอาใบบัวอันน้อยๆมาปิดอ่ะโอ้ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าช้างตายตรงเนี้ยไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะเนี่ยนี่นี่ตัวอะไรอ่ะนอนทำไมอ่ะอย่างนี้
อะไรช้างคือเอาใบบัวมาปิด เอาเอามันนอนเฉยๆหรือเปล่า
นอนเฉยๆหรือเปล่าไม่รู้หรอกว่าตายไปแล้ว
ก็คือเอาใบบัวมาห่มผ้า
เอาใบบัวมาห่มเฉย
ต่อไปพุ่งหอกเข้ารก
ๆคำแปลกมากแต่คือการทำอะไรสักอย่างที่ที่แต่ว่าแบบทำลงไปให้เสร็จโดยไม่คิดถึงผลเสียว่าจะเป็นยังไงก็คือทำไปแล้วแต่ก็ไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่าแบบ
ใช่ เออมันจะดีไหม
จะเกิดผลอะไรมา
ใช่ต่อไปไม้ซีกงัดไม้ซุง
ก็คือคนผู้น้อยหรือผู้ที่มีฐานะต่ำไปคัดค้านหรือไปก่อก่อความกับคนที่มีอำนาจสูงมีฐานะดีกว่าก็ย่อมเป็นผู้แพ้หรือไม่สำเร็จอาจจะได้รับอันตรายอีกด้วย
ใช่แล้ว
ก็คือเหมือนกับว่าก็เนาะ สังคมเราก็ใครมีอิทธิพลก็ถือว่า
ก็คือดีไป
ดีไป
ต่อไป ยื่นแก้วให้วานร
ก็คือการเอาของมีค่าของดีไปให้กับคนที่ไม่รู้จักค่า แล้วก็ไม่ให้ไม่รู้จักสิ่งของนั้นว่ามันคืออะไร ทำให้เปล่าประโยชน์ไปเลยค่ะ
ต่อไป รีดเลือดกับปู เอ้ย รีดเลือดกับปู
กับปูก็คือเคี่ยวเข็นหรือบังคับ เอา เออเขาเรียกว่าไง เคี่ยวเข็นหรือบังคับ เอากับคนที่ไม่มีทางจะให้อะเข้าใจใช่ไหม
ใช่
แบบว่าสมมติเราไปไถ่เงินเพื่อนเพื่อนไม่มีตังค์แล้ว
แต่เราจะเอาอ่ะ
ฉันจะเอาเงินเธอ
ไม่ตายไม่ให้
ฉันจะเอาเงินเธอ
ฉันก็จะเอา
อ้าว อย่าอย่าเอาอันนี้หมดบทพี่บทพี่
ต่อไปนะคะละเลงขนมเบื้องด้วยปาก
อร่อยนะขนมเบื้อง อร่อยอ่ะ แล้วเล่นขนมเบื้องด้วยป่ะนะคะ ก็คือคนดีแต่พูดจะทำให้จริงๆกลับทำไม่ได้ ก็คือพูดแต่ทำไม่ได้อ่ะ คนที่ดี
พูดได้อย่างเดียว
พูด อืม พูดอย่างเดียวแต่ทำไม่ได้นั่นเอง
วัวไม่กินหญ้าอย่าฝืนเขา
ก็คืออย่าไปบังคับหรืออย่าฝืนทำให้เขาเนี่ยทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่สมัครใจนั่นเอง
วัวเห็นแก่หญ้า ขี้ข้าเห็นแก่กิน
ก็คือคนที่ตะกะตะกรามหรือเห็นแก่กินอย่างเดียวค่ะ
ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ สอนหนังสือสังฆราช
ก็คือสอนผู้ที่มีความรู้ดีเยี่ยมอยู่แล้ว โดยไม่รู้ว่าผู้คนคนนั้นอะชำนาญกว่าเราเสียอีกนั่นเอง
ก็คือถ้าง่ายๆก็แบบว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำ
ว้าว สอนจระเข้ว่ายน้ำทำไม
นั่น
นั่นน่ะสิ จระเข้มันไม่ได้ว่ายเองได้อยู่แล้วเหรอ นั่นน่ะสิ โอเคค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับสำหรับหัวข้ออะไรเอ่ย
เป็น
สุภาษิตและสำนวนไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ด้วยเหรอ
นั่นเอง ก็เราก็มา เราก็ยังไม่ได้จบ อี พี นี้นะคะ อี พี หน้าเป็น อี พี สุดท้ายที่เราจะพูดถึงสุภาษิตไทยนั่นเอง ก็วันนี้นะคะ นิชาและเอยเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย